ไปดูต่อนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีเรื่องของ Senate นะ introduce bill นะครับ ban crypto from owning stock เอ้ยนะฮะจู่ๆนะเซอร์ไพรส์นะครับนะฝั่งของคุณ เกเลแบนนะครับคุณคริสตินเกเลแบนที่จะจับคู่กับคุณ ซินเทียลูมิสนะคุณซินเทียลูมิสเนี่ยเป็นสสในสภาล่างนะมาจากริพับลิกันแล้วก็คุณคริสตินเกเลแบนเนี่ยมาจากเดโมแครตนะอยู่สภาบนเป็น Senate แต่สองคนนี้แกสนิทกันนะเป็น Powerpuff Girl <laughs> เป็นคู่หูดูโอนะฮะสองสาวพยายามจะผลักดันตัว crypto bill ยังจำได้อยู่นะครับตอนนี้คุณคริสตินเกเรแบนเนี่ยแก ผลักดันตัวเอาเข้าสภาเรียบร้อยนะตอนนี้คือofficially นะครับ introduce นะเอาเข้าสภานะ bill ใหม่นะครับซึ่งจะ ban Congress from owning stock นี่ที่ผ่านมา ถ้าคุณมีสมาชิกในครอบครัวเป็นนักการเมืองสหรัฐอเมริกา ก็ไม่เกี่ยวกัน คุณก็จะไปถือหุ้นได้ คุณก็โน่นนี่นั่นเอาเป็นว่าสมมติผม ฮันเตอร์ไบเดนนะเป็นลูกของไบเดนเนี่ยก็สามารถไป ถือนู่นถือนี่ได้นะครอบครองสต็อกอะไรได้ ก็บางทีบอกตรงนะเขาก็เป็นห่วงเรื่อง พ่อ ตำแหน่งใหญ่นะอาจจะใบ้หวยมาบอกเฮ้ยมึงไปซื้ออันนี้ไว้เลย เตรียมพร้อมเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศครับกระฉูดแตกอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีการแบ่งข้อมูลอะไรกันแบบนี้หรือเปล่านะซึ่งมันก็จะ ไม่แฟร์นะเป็นการทำ insider trade ซึ่งผิดกฎหมายมากๆเลยนะในอเมริกา ก็เพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องนั้นนะครับ หลังจากนี้โอ้โหถ้ากฎหมายที่ผ่านนะครับ น่าสนใจนะญาติโกโหติกา คู่สมรส ลูกหลานอะไรเนี่ยคือในครอบครัวเดียวกันนะ คือ ห้ามถือหุ้นเลยนะฮะคุณไปเล่นหุ้นไม่ได้ <laughs> จะที่ ตายแล้วมึงมีอะไรนะมีสมาชิกในครอบครัวเล่นการเมืองปั๊บก็คือถือหุ้นไม่ได้นะห้ามไปเล่นหุ้น นะแต่ยังไม่มีการพูดถึงคริปโตนะว่าคริปโตมันยังไม่ถูกการ regulate นะฮะก็ เหตุผลอันนี้เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อแสดงความโปร่งใสนะครับอะไรต่างๆ แล้วก็ increase penalty ด้วยนะแล้วถ้าไปผิดนะแอบเล่นจับได้คือโทษหนักเลยนะครับเพิ่มตัวโทษนะครับ อย่างน้อยเนี่ยปรับเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10%เป็น 10%นะก็ปรับกันอ้วกแตกอ้วกแตนกันไปเอาให้หลาบจำนะครับว่าไม่ให้ไปเล่นนะจริงๆก็เป็นนโยบายที่ค่อนข้าง โอเคนะพยายามจะเขาได้อะไรไปทำให้มันโปร่งใสมากขึ้นนะก็โอเคอะเป็นสิ่งที่ ก็ดูดีอยู่ดูดีอยู่ ไปดูที่อีกข่าวหนึ่งนะเรื่องของการ regulate ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของการบังคับให้ญาติโกโหติกาของนักการเมืองเนี่ยไม่อดถือหุ้นแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการ regulate DeFi ต้องการจะทำ DeFi ให้เหมือนแบงก์โว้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  DeFi หรือ Decentralized Exchange นะครับ ไม่ใช่ Decentralized Finance พูดผิด Decentralized Finance คือคุณก็มันก็คือแบงก์นั่นแหละ ชื่อมันก็บอกแล้วว่า Decentralized นะ อันนี้ก็มีการวิเคราะห์แล้วกันนะของ Coinbase ของ CoinDesk นะ ซึ่งผมฟังละ แต่ว่า อาจจะไม่มีเวลาเปิดให้ฟังนะ เพราะว่าเสียเวลานะ <laughs> เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะว่ามันจะทำได้หรอนะ เพราะว่า DeFi กับ CeFi มันคอนเซ็ปต์มันต่างกัน CeFi มันคือ Centralized Finance ปกติคุณไปกู้แบงก์คุณก็ต้อง KYC ต้องรู้ว่าคุณเป็นใครทำอาชีพอะไรยังไง กู้ไปทำอะไร คือต้องแจกแจงให้ละเอียดนะครับ ส่วน DeFi มันก็คือตรงกันข้าม คุณก็ไปกู้ได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งแจกแจงว่าคุณเป็นใคร คุณมี wallet อะไรเงี้ย หลักการแล้วก็ทำงานกันด้วย smart contract ด้วยโค้ดนะไอ้คนปล่อยกู้คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าปล่อยกู้ให้คุณด้วยอะไร แต่ว่า มันก็มี contract สัญญาอะไรกัน แล้วก็เคลียร์เงินกันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง คอนเซ็ปต์มันแตกต่างกันชัดเจน แต่วันนี้ฮะนักการเมืองอเมริกา US Senate เนี่ยคือฝั่ง Democrat นะ อันนี้สภาบนหมดเลยนะ มีความพยายามที่จะทำ DeFi ให้กลายเป็น CeFi แล้วคือด้วยการที่บังคับให้ทุกคนมา KYC กระเป๋าตังค์ทุกอย่างนั้นหมด งั้นมันจะเป็น DeFi อีกไหมล่ะ จะทำ DeFi ให้เหมือนแบงค์นะครับ มันก็คือจะกลายเป็น CeFi นะ ซึ่งจุดนี้ยังค่อนข้าง concern อยู่ว่าแล้วจะมีไปเพื่ออะไร ถ้าจะต้อง KYC ทั้งหมดเนี่ยก็ทำเหมือนแบงก์ก็ไปกู้แบงก์เหมือนเดิมดีกว่านะครับ งั้นจุดยืนของ DeFi มันก็จะไม่มี คิดว่า คนใน Space อย่าง DeFi เนี่ยก็จะไม่ยอมนะ ที่ไม่ยอมเนี่ยมันก็จะมีแรงต้านเกิดขึ้นกับฝั่งของอเมริกาแน่นอนนะ กับฝั่งผู้มีอำนาจ จุดนี้แหละที่ผมมองว่าตลาด DeFi ต้องพิสูจน์ตัวเองนะ หลายคนถามผมว่า DeFi ตายยังพี่จะกลับมายัง เนี่ยคือจุดหนึ่งที่ จะต้องผ่านไปนะครับ ว่าจะผ่านไปยังไงนะ มันก็จะเครือๆแบบนี้แหละนะ ถ้าฝั่งถามฝั่งผู้มีอำนาจเขาก็อยากไม่อยากให้มันมี DeFi อ่ะตบให้มันเป็น CeFi ให้หมด คือยูจะเรียก DeFi ก็เถอะตามใจคุณ แต่ว่าสุดท้ายไอ้ด้านหลังมันก็คือ CeFi เหมือนเดิม เพราะคุณต้อง KYC everything จริงกับเบลเหมือนเดิมนั่นเองนะ อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ โอเค กับบิลของ Democrat จะสังเกตเห็น Democrat เนี่ย มีทิศทางการตัดสินใจหรือกับมุมมองคริปโตประมาณนี้หมดเลยนะครับ